เขาสาม เขาสามหิมะลงแล้วค่ะ หิมะเริ่มลงแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะเดิน ไปเขาสอง แต่เขาที่สาม เรามองไปว่าหิมะ ลงแล้ว ขาวโพลนเลย โอเค ไปเรื่อย อากาศไม่ค่อยเท่าไหร่วันนี้ค่ะ อากาศไม่ค่อยเท่าไหร่ ถ้าฝนจะตก ปีนขึ้นมาครึ่งทางแล้ว น่าจะครึ่งนะ ยังไม่ถึงเราไม่แน่ใจ แต่เขาที่สามมองไป มีหิมะเต็มเลย โอ้วันนี้เราจะถึงไหน โอเคจ้า ระหว่างทางที่เราจะเดินขึ้นไปเขาสอง แอ่งน้ำตรงนี้คือ เริ่มแข็งแล้ว แล้วเราจะโยนในนี้ลงไป นะ เห็นไหม มันแข็ง <laughs> มันแข็งแล้วโยนไม้ลงไปตะกี้ เดี๋ยวหามาอีกก่อน เอาใหญ่ๆ จะได้เห็นนะนั่นเล็กไป ดูนะเราจะโยนไม้ นะ แข็ง นะ แข็งไปหมดเลยทุกคน เริ่มแข็งแล้ว เริ่มแข็งแล้ว จะขึ้นเขาสอง ยังไม่ถึง เกือบแล้วล่ะ เรามาเจอแอ่งน้ำตรงนี้ ก่อน แล้วหาไม้โยนอีก โอ๊ย ก่อนเลยนะหนู โอ๊ย หากิ่งไม้ไม่ได้ โอ๊ย เอาไม่ได้ มันแข็ง แข็ง แข็ง โอ้โห ได้แล้ว ที่เราอยากโยนไปตะกี้ มันอยู่ตรงนั้น แข็งแล้ว แต่ยังไม่แข็งลงไปถึงข้างล่างหมดนะ เพิ่งจะเริ่มแข็งข้างบน แล้วเราไปต่อ ในโทรศัพท์สว่าง แต่ที่จริงแล้วมืด คนเขาก็เดิน ขึ้นมาบนเขาสองแล้วค่ะ มืดมืดวันนี้ เขาแรกเขาสองที่เรายืนอยู่เนี่ย อากาศไม่ค่อยดี เมื่อวานอากาศดีอยู่แดดอยู่แต่เรากลัวมืด วันนี้ก็ มืด ไวกว่าเพราะว่า มันครึ้มๆเหมือนฝนจะตก เขาสอง แล้วก็ไม่ค่อยลมเหมือนที่เรามาครั้งแรก ลมไม่ค่อยมี ดอกหญ้า ค่อยมีลม บรรยากาศเลิศอยู่ เหมือนเดิม เสียอย่างเดียวไม่มีแสง ถ้ามีแดดนี่จะงามมากวันนั้นงาม โอ้ย เขาสองยังไม่ได้ สูงนะ เขาสองต้องยอดนู้นขึ้นไปยอดนู้น ดูแล้วเขาสามไม่น่าจะถึงอีกวันนี้ เพราะว่า มันมืด เรากลัวตอนเวลาเรากลับ มองไม่เห็นทาง แนวไฟฉายมาด้วยวันนี้ เดี๋ยวมันจะลื่นล้ม เมื่อกี้เราลื่นล้มแล้วนะ เปียกหมดเลยข้างหลัง เปียกหมดเลย ลื่นตั้งแต่ก่อนขึ้นมาเขาสอง ตรงนั้นมันมีน้ำแอ่งแอ่ง ชื้นชื้นอยู่ตรงนั้น แค่จ้า เดี๋ยวไปดูยอดขึ้นไปบนยอดเขานู้นกัน ได้ฝั่งนี้ดู สุดยอด สวย นอนกลางเต็นท์อยู่บนนี้ น่าจะดี หน้าร้อน ค่อยมา กางเต็นท์นอน แบกเต็นท์ขึ้นมา โอ เคจ้ะ เดี๋ยวขึ้นเขากัน แล้วเราก็ขึ้นมาถึงตรงยอดแล้วนะทุกคน ยอดเขา โอ้ มืดมากเลย ยอดเขาอีกรอบ โอ้ มองไป ขอบฟ้า สีสวยมาก ถ้าเราซื้อบ้านรอบหน้าเราจะมาอยู่ฝั่งที่มองเห็นไอ้นี่ แสงตะวันเยอะๆดีกว่า สวยๆ เรายิ่งชอบด้วย ชอบแสงตะวันขึ้นตะวันลง เพราะว่ามันสวยธรรมชาติดี สุดยอด สวย เสียอย่างเดียวมืด ไม่มีแดด ฝนจะตก แดดไม่มี เมื่อวานนี้เสียดาย เราน่าจะมาแต่เมื่อวานนี้อากาศดีมาก แต่ว่าเราทำนู่นทำนี่ ทำเอาไปเอามาสายแล้ว วันนี้ก็สายอีกเหมือนเก่า แต่ว่าก็ขึ้นมาจนถึงเขาสอง มันก็จะอากาศดีวันนี้ ไม่ใช่ซะแล้ว สวยมาก ภูเขา ไกลๆนู่น หลายกิโล สองคนนะ มีอยู่สองคนเดินไปก่อนเรา ไม่รู้เขาเดินไปไหนแล้ว เรามัวแต่ถ่ายนู่นเขาสาม คิดว่าจะไปเขาสาม แต่ดูแล้วไม่น่าจะรอด เช่นเคยวันนี้ มันมืดมาก ถ้าไปก็กว่าจะเดินถึงบนเขาโน้น ก็มองไม่เห็นทางแล้ว เราไปฝั่งนู้นแล้วเราก็จะกลับ ใช้เวลาเดินขึ้นเดินลง ประมาณขึ้น2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงครึ่ง 3 ชั่วโมงแล้วเนี่ย ที่ขึ้นมา แต่ตอนลงเร็ว โอเคจ้ะ ไปฝั่งโน้นกัน แล้วก็ต้องกลับ ถ้าจะไปเขาสาม มันมืดเกินไป ตอนเวลาเรากลับเราว่าเดี๋ยวมันไม่มองไม่เห็นทางมันจะลื่น โอเคจ้ะ เฮ้ยเบาๆเบาๆเดินเดินอุ้ยสวยสวยสวย สุดยอด อลังการงานสร้างของธรรมชาติ งามสุด ตะวันตกแล้ว อันนี้เพิ่งยังไม่ถึง5 โมง ลงแล้วเราไปตรงนู้น อุ๊ยสีเป็นกับสีโทรศัพท์นะเราว่า ที่จริงนะสวยมากสีก็คือออกส้มส้มมากๆ ส้มเหลืองเหลืองส้มส้มอันนี้มันออกขาวๆใสๆในกล้องให้เราขึ้นไปถ่ายข้างบนนี้ให้ดู สวยมากโอ้ยสีข้างนอกนี่คือสวยมาก แต่สีในโทรศัพท์ไม่ได้เรื่องเลย แต่ก็ยังสวยอยู่ ธรรมชาติสุดยอดเนาะกลับแล้วทุกคน เราเดินทางกลับแล้ว ปีนเขา ก็ถึงลูกที่2ตามเคยค่ะ เพราะว่ามันมืดก่อน มันมีเมฆเยอะแล้วก็มืด ขาลงเราไม่ได้เอาไฟฉายมาเรากลัวลื่นล้มนี่ก็มืดมากเลย ในกล้องนี่สว่างนะ เนี่ย ออกขาว แต่ที่จริงมืดกว่านี้ สวยมาก โอ้ย สุดยอด ปีนเขาคนเดียว เช่นเคยค่ะ เดี๋ยวเราจะแพนไปตรงนู้นที่เราไปให้ดู ในกล้องสว่างอยู่นะ นู่น เราขึ้นไปตรงนู้น เขาสองนี่เขาสอง เขาสามเราไปไม่ถึง เหตุเพราะว่ามันมืด เราต้องกลับก่อน วันไหนเด็ดๆถึงจะไปได้ แต่ว่ามันมีหิมะลงแล้วด้วย น่าจะเดินทางลำบากขึ้นไปอีก โอเคค่ะ สวยๆสวยๆมาฝาก นี่ก็ เริ่มแห้งเหี่ยวแล้วค่ะ เพราะว่ามันเย็น ตอนนั้นที่เรามาถ่ายไหม สีกำลังสวยเลย อันนี้ โอ้ย ชอบสุดๆเลยตะวันสีร้อนๆอย่างนี้ สีสันสวยงามมาก โอเคค่ะ กลับบ้านแล้ว มืดแล้ว มืดแล้ว เจอกันคลิปหน้า โอเค ขอบคุณค่ะ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บาย โอ้ย หอบ หอบ หอบวิ่ง สุดยอดสวย โอ้ย สีกำลังจะตกแล้ว งามมากทุกคน แสงเงินแสงทอง แสงตะวัน สุดยอดอลังการงานสร้าง พอดี พอดี เราวิ่งหอบมาเลย ขึ้นไปบนนี้ ถ่ายสิ โอ้ โอ้ งามมาก สุดงาม อลังการ ยังไม่ถึงบ้านนะคะ มีอีกคลิปหนึ่ง มีอีกช็อตหนึ่ง ช็อตลงแล้วตอนนี้ งามสุดยอด งามสุดๆ ไม่ไหวที่จะเห็น เรามาอยู่เมืองนี้ ใกล้ขนาดนี้ไม่เคยเห็น ไม่เคยขึ้นมานะ โอ้โห มันสีมันงามงาม แต่ในกล้องออกขาวๆ เสียใจสุดเลย จริงๆแล้วมืดมากนะทุกคน6 โมงแล้วตอนนี้ แต่โทรศัพท์คือสว่างจ้าเลย นี่มอง มืดสุดๆแล้ว เรายังกลับไม่ถึงบ้าน โอเคค่ะ ในโทรศัพท์สว่าง แต่ที่จริงแล้วมืด คนเขาก็เดิน